รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยังไม่อิ่มอีกเหรอคะ ขนาดกินข้าวมาแล้วนะเนี่ย
ยังเลยพี่ยังกินได้อีกเยอะเลยนะ
โอ้ no นั่นน้องกายและน้องนัชชากำลังหม่ำอย่างอร็ดอร่อยเลยทีเดียว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่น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 ซูโม่ตีนักกินไร้พ่าย น้องกายและน้องนัชชาจะกินสู้ซูโม่ตีไหวไหมนะ ดูท่าทางน้องๆทั้งสองคนไม่ยอมแพ้เลยนะเนี่ย
โอ้โหนัชชาดูนู่นสิ มีเป็ด มีไก่ มีลูกชิ้น มีหมูแดง ไข่ไก่ โอ้โห
มีเนื้อ
น่ากิน ไป งั้นเราไปกันเลย น้ำลายไหลแล้ว ไป
หลังจากกินสู้ซูโม่ตีไปเมื่อกี้นี้ น้องกายของเรายังไม่อิ่มเลยเหรอเนี่ย ยังจะพาน้องนัชชาไปกินอีก เหนื่อยใจจริงๆค่ะเพื่อนๆ
โอ้ย ไก่หมดสักทิ้ง
ยังมีอีกนะเนี่ย อยู่นู่นเลย
โอ้โหนัชชา พอละพี่จุกมาก ยังไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะ ขอวางไก่ก่อนแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Kids Diary สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตครับ รายการที่จะพาเพื่อนๆไปเปิดโลกการเรียนรู้ต่างๆที่น่าสนใจ เจอกับพวกเราได้ทุกวันอาทิตย์แปดโมงเช้าทางช่อง NOW ยี่สิบหกนะครับ
อยู่กับนัชชา
และกายครับ
เอ แต่ร้านนี้ ทำไมมีของกินเยอะจังเลยคะ มีทั้งไก่ มีทั้งไข่ไก่ มีทั้งเป็ด โอ้โห เยอะแยะมากมายเต็มไปไปหมดเลย
นั่นสินะน้องนัชชา <laughs> ที่จริงแล้วอ่ะวันนี้พี่จะพาน้องนัชชามาเรียนรู้อีกหนึ่งอาชีพ น้องนัชชาเคยสังเกตไหมว่าตามร้านต่างๆสมัยเนี้ย มักจะมีอาหารวางโชว์เต็มหน้าร้านไปหมดเลยนะแต่น้องนัชชารู้ไหมว่าอาหารเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่ของจริงเลยนะน้องนัชชา
อืม อ้าว จริงเหรอ นัชชานึกว่าของจริงซะอีก โห น่าทานมากๆเลยนะคะ นัชชาแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นของจริง อันไหนเป็นของปลอม
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ งั้นวันนี้พี่จะพาน้องนัชชาไปรู้จักกับนักทำโมเดลอาหารกัน
อื
น้องนัชชาก็จะได้รู้ว่าเขาใช้อะไรในการทำโมเดลอาหาร
ม ว้าว นัชชาตื่นเต้นแล้วค่ะ
งั้นรอพี่วิทยากรอยู่ตรงนี้ก่อนนะน้องนัชชา จากมาละ จะได้รู้กันว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอม อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ก่อนอื่น
ะ
ะ
เลยนะครับผมอยากให้พี่วิทยากรเนี่ยช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะชื่อพี่อูนะคะเป็นผู้จัดการที่นี่ค่ะ
อ๋อพี่อูครับผมอยากจะทราบว่าอาหารที่เห็นอยู่ทั้งหมดในร้านเนี้ยครับเป็นโมเดลหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นโมเดลหมดเลยเป็นอาหารปลอมหมดเลยซึ่งทานไม่ได้นะอาจจะดูเหมือนจริง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
นัชชาอยากรู้ว่าเริ่มต้นทำร้านโมเดลได้อย่างไรคะ
แต่ก่อนนะคะเริ่มแรกเนี่ยนะคะพี่จะทำเป็นเกี่ยวกับดอกไม้ค่ะเป็นคล้ายๆดอกไม้ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เนี่ยในที่ญี่ปุ่นอ่ะตอนนี้เขากำลังบูมในเรื่องของเอ่ออาหารปลอมพี่ก็เลยอยากจะลองทำดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองไปศึกษาดูค่ะเอ่อเราก็เลยเริ่มจากอาหารจิ๋วอะค่ะเริ่มทำชิ้นเล็กๆก่อนแล้วทีนี้เอ่อพอทำไปแล้วแบบกระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีนะคะก็เลยลองอ่ะคิดค้นมาใหม่ลองทำเป็นอาหารจานใหญ่ดูไหมอะไรอย่างนี้คือว่าในเมืองไทยเดี๋ยวนี้มีร้านอาหารค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็เลยอ่ะลองดูลองทำเป็นแบบจานอ่ะทำจานนึงขึ้นมาก่อนแล้วก็ลองไปเสนอขายตามที่ต่างๆผลตอบรับกลับมาก็ค่อนข้างที่จะโอเคจากนั้นก็เลยทำทำขายไปเลยคือขายในเว็บไซต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือขายในหลายๆที่จากนั้นก็เริ่มมีออเดอร์เยอะเข้ามาก็เลยทำจากจุดนั้นแหละค่ะก็คือกลายมาเป็นแบบนี้จากจุดเล็กๆอะค่ะ
อืม แล้วการทำโมเดลอาหารนี่ยากไหมครับ
ยากไหมเหรอคะไม่ยากค่ะอย่างเช่นอย่างนี้ค่ะนี่อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าหมูแดงที่น้องๆเคยเห็นนะคะแต่ก่อนพี่จะใช้เป็นตัวแข็งซึ่งลูกค้าบางท่านเนี่ยทำหล่นก็แตกทีนี้พี่คิดค้นมาใหม่ค่ะก็คือเป็นตัวนิ่มก็คือเป็น ซี พี ยู ซึ่งสามารถเก็บไว้ได้นานหลายปีหล่นแล้วก็ไม่แตกสีก็จะอยู่คงที่แบบนี้ซึ่งมันจะทำให้ประหยัดเงินของลูกค้าด้วย
แล้วพี่ครับไอ้เจ้า ซี พี ยู มันคืออะไรเหรอครับ
อันนี้จะเป็น ซี พี ยู ชนิดนิ่มคล้ายๆกับแบบว่าน้องเคยเห็นขอบกระจกรถเราไหมคะที่มันจะเป็นตัวยางอะค่ะอ่าอย่างนั้นใช่ตัวเดียวกันเลยแค่เพียงว่าเราเอาสีมาเปลี่ยนเขาก็มีบล็อกมีแบบก็จะออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็มาปัดสีนิดหน่อย
กรอบกระจกรถ อ๋อคล้ายๆยางเหรอครับ ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีตัวเร่งตัวอะไรของเขาอยู่ในนี้มันอยู่ที่หัวคิดของเราค่ะว่าเราเอาไปทำอะไรได้บ้าง
แล้วพี่ศึกษาการทำโมเดลมาจากที่ไหนเหรอครับ
การทำโมเดลนะคะศึกษาด้วยตัวเองค่ะสมมติพี่ทานอาหารสเต็กอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็จะคิดว่าระหว่างของจริงกับของปลอมอ่ะมันไม่ได้แตกต่างกันก็เริ่มศึกษาไปเรื่อยๆเอ๊ะน่าจะจับตัวนี้มาใส่ตัวนี้พูดง่ายๆเหมือนกับว่าเราเรียนรู้ด้วยตัวของเราเองอะจ้ะ
นัชชาสงสัยจังเลยว่าทำไมต้องมีโมเดลอาหารด้วยล่ะคะ
ค่ะ คือคำตอบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือว่าอย่างนี้ค่ะ เออเวลาขายข้าวหมูแดงอย่างเงี้ยโดนเฉียนออกไป เอ้ยมันไม่สวยก็คืออยากให้แบบว่าดูเต็มหน้าตู้ ช่วยหน่อยจะทำยังไง พี่อูก็แนะนำลูกค้าว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้สวยๆ แล้วแบบยังมีของเต็มตู้ นี่ค่ะ มาเลยที่โมเดลอาหารเรามีให้คุณแบบนี้เลย มีทั้งเป็ดไก่ปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือซื้อได้ครั้งเดียว สามารถใช้ได้สิบปีอะค่ะ อืม
น้องๆทราบหรือไม่ว่าโมเดลอาหารนั้นเมื่อก่อนนิยมเป็นสื่อการเรียนการสอนใช้ในการแพทย์ด้วยนะคะ พอมาถึงยุคหนึ่งก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นการสร้างหุ่นโชว์อาหารขึ้นมาแทน หรือที่เรียกว่าโมเดลอาหารในยุคปัจจุบัน เมื่อชาวญี่ปุ่นได้มาเห็นจึงเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา ว่าน่าจะเอามาทำอาหารญี่ปุ่นจำลอง ไว้โชว์หน้าร้านอาหารดีกว่า ซึ่งปัจจุบันร้านอาหารในไทย ก็เริ่มให้ความสำคัญกับโมเดลอาหารกันมากขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ
นัชชาอยากรู้แล้วสิคะว่าการทำโมเดลอาหารทำยังไง พี่ช่วยสอนเราสองคนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ วันนี้น้องนัชชาอยากทำอะไรคะ
อืมอยากทำลูกชิ้นแล้วก็ขนม
โอเค
คัพเค้กไหมอ่าที่แบบน่ารักน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่อูจัดเต็มเลย วันนี้จะสอนให้หมดเลย อยากทำอะไรทำได้เลยวันนี้ จัดเต็มจัดหนักไปค่ะ
ครับงั้นเราไปกันเลยไปเย่
โอเค
พักกันสักแป๊บแล้วมาดูกันนะครับว่ากายและณัชชาจะทำโมเดลอาหารได้เป็นรูปร่างได้หรือไม่
ใน Kids Diary สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตค่ะ